สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับครัวลุงป้านะคะ วันนี้ป้าก็จะมาเสนอเมนู ต้มยำน่องไก่นะคะ ซึ่งเป็นเมนูโปรดของบ้านนี้เลยนะคะ เด็กๆเขาชอบนะคะ ต้มยำน่องไก่นะคะ ก็จะมีเครื่องนะคะ ก็จะมี คนอต้มยำนะคะ มีข่า มีตะไคร้ใบมะกรูดนะคะนี่ใบมะกรูดนะคะแล้วก็จะมีมะเขือเทศนะคะ ก็จะมีพริกที่ป้าขูกแล้วนะคะ ใส่กับต้นหัวหอมนะคะ หัวหอมด้วยจะได้มีกลิ่นหอมๆนะคะ อันนี้ก็จะมีมะขามเปียกนะคะ มะขามเปียกนะคะ ส่วนผักก็จะมี ต้นหอมผักชีนะคะ มีผักชีฝรั่งด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น พระเอกเลยนะคะ น่องไก่นะคะ น่องไก่นะคะ เครื่องปรุงก็จะมีไม่มีอะไรมีแค่ผงนัวนะคะ มีผงนัว กับน้ำปลานะคะ มีแค่นี้นะคะ อันนี้ หม้อ เดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำที่ป้าต้มเดือดป้าก็จะเอาพริกลงไปนะคะ นี่เอาพริกลงไป ลง ใส่เกลือลงไปนิดหนึ่งนะคะ คนอนะคะ คนอต้มยำ ป้าใส่ลงไป2ก้อนนะคะ ต้มยำ เดี๋ยวป้าจะรอให้น้ำมันเดือดอีกนิดนึง ป้าก็จะเอามะขามเปียกลงไปนะคะ พร้อมกับ ใบมะกรูดนะคะ ข่าแล้วก็ตะไคร้นะคะ อันนี้เป็นสมุนไพรบ้านๆเรานะคะ ทำให้มีกลิ่นหอมนะคะ มีประโยชน์ด้วยนะคะ รสชาติสีสันของ ต้มยำมันก็จะมีสีสันที่น่ากินนะคะ สีสันน่ากินนะคะเนี่ย เพราะว่าเครื่องเรามันถึงนะคะ สีสันก็จะออกมาสวยงามนะคะ เดี๋ยวต้มให้มันเข้าเนื้ออีกนิดนึงนะคะ ให้เครื่องมันเข้าเนื้อกันนะคะ พอน้ำเดือดได้ที่นะคะ ป้าก็จะเอาน่องไก่ลงนะคะ น่องไก่นะคะลงไปนะคะ เอาลงแล้วไม่ต้องคนนะคะ ปล่อยให้มันเข้าเนื้อกับน้ำที่เราต้มไว้ก่อนนะคะ ต้มไก่แซ่บๆค่ะ ครัวลุงป้านะคะ เมนูง่ายๆนะคะ นอกจากเรานำเอามาทอดแล้วเราก็ เอามาต้มยำได้ด้วยนะคะ นะคะ ตอนนี้ไก่เราก็เริ่มเปื่อยแล้วนะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ ป้าก็จะเอามะเขือเทศลงนะคะ ต้มยำป้าชอบใส่มะเขือเทศด้วยนะคะ เพื่อให้มีกลิ่นเปรี้ยว ไปช่วยอีกนะคะ ใส่ผงนัว ใส่น้ำปลานะคะ น้ำปลาตวงเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวรอให้เครื่องมันเข้ากัน ไก่เริ่มเปลี่ยน ไก่เริ่มสุก สีสันก็น่ากินนะคะ มาแซ่บๆด้วยกันกับลุงป้านะคะ ก็จะโรยด้วยผักค่ะ ผักปิดท้ายนะคะ ชิมนิดนึง รสชาติเป็นยังไงบ้าง เปรี้ยวได้ที่เลยค่ะ
Okay.
เสร็จแล้วต้มยำน่องไก่ ครัวลุงป้านะคะ มาแซ่บๆน้ำกันเลยค่ะพี่น้อง อาหารเช้าของมื้อนี้จ้า